น่าเบื่อ บรรยากาศของห้องเรียนที่ทั้งผู้เรียนและผู้สอนกลับรู้สึกไม่ต่างกัน การเรียนรู้แบบเดิมที่เริ่มไม่ตอบโจทย์กับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ห้องเรียนที่น่าเบื่อ ไร้สีสัน จึงไม่ใช่คำตอบของการเรียนรู้ในยุคปัจจุบัน หากแต่ข้อจำกัดต้องไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการศึกษา ถึงเวลาแห่งการปฏิวัติการศึกษา จากการผนวกความรู้และนวัตกรรม เปลี่ยนห้องเรียนน่าเบื่อสู่ห้องเรียนแห่งสีสัน เพราะห้องเรียนที่ดีไม่ได้วัดด้วยเนื้อหาที่นักเรียนจำได้ แต่คือห้องเรียนที่ครูและนักเรียนต่างเติมเต็มความสุขให้กันและกัน ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา